สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGumgimGame และนี่คือเกม Genshin Impact กันนะครับ โอ้โห ดูโลกกันกว้างใหญ่นี่สิเฮ้อได้สองชิ้น ก็ยังดีกว่าไม่ได้ เนื้อนกพิราบด้วยนะ <laughs> เอาล่ะ วันนี้เราจะมา แน่นอนครับ สุ่มตู้ฮูเต๋าที่กำลังจะมาในอีก สิบสามนาที อืม เรารอกันไปเลยดีกว่า ก่อนหน้านั้นผมมาชี้แจงเรื่องหนึ่งแล้วกัน คือ <coughs> ช่องของผมเนี่ย ผมคิดว่าผมจะจัดกิจกรรมแจก ไอ ดี ให้กับคนที่คิดจะมาเล่นเกมเกนชินนะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี เริ่มต้นที่มีตัว ห้า ดาว หนึ่งถึงสอง ตัว เป็นจำนวน สอง ไอ ดี นะครับ ก็คือละมุดนั่นเองน้องละมุด ผมจะแจกน้องละมุดนะครับสำหรับคนที่รู้จักเกมเกนชินกันอยู่แล้วเนาะแม่เกมนี้ไม่ต้องพูดพูดมากหรอก เพราะว่ามันเป็นเกมที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วอะนะ แล้วกูจะเดินไปไหนกันเนี่ย อันนี้จุดประจำผมนะครับ จุดในการเปิดสุ่มกาชา ซึ่งเปิดมาทีไรก็ครับผมแตกฉีๆตลอด เฮ้ย ไม่ใช่ มันจะเป็นที่ที่ผมสุ่มได้หูเต๋า ซี หนึ่ง บวกโคม่าเออ มันจะมาเกลือได้ยังไงตรงนี้ใช่ไหม หน้าทางเข้าเมืองแรกเกิดเรา ตอนนี้เหลือเวลาอีก สิบสอง นาที เอาเป็นว่าอ่ะมาพูดกิจกรรมที่ผมจะสร้างขึ้นก่อน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แจก ไอ ดี ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็คือ เอ อาร์ สิบ หรือแรงประจนภัย สิบ นั่นเอง ให้กับคนที่เข้ามากดไลค์คลิปนี้หรือคลิปไหนก็ได้ ในช่อง YouTube กุ้มกิ่มเกม แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องและตามด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมอ่ะจะเอาคอมเมนต์ในใต้คลิปเนี้ยไปสุ่มในในเว็บที่เขาสุ่มคอมเมนต์นะครับ พอออกมาเป็นคอมเมนต์ไหนสองคอมเมนต์ในในคลิปนี้ผมก็จะให้รางวัลกับคนนั้นนะครับ ซึ่งคนคนนั้นอ่ะจะต้องทำตามกฎของผมก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองมาแล้ว คุณถึงจะได้ได้รับ ไอ ดี นะครับ ถ้าคุณมาคอมเมนต์เพียวๆแล้วเออผมไปตรวจสอบแล้วว่าเออ ไอ ดี เนี้ยแค่มาเม้นเฉยๆ ไม่ได้ทำตามกิจกรรมที่ผมวางไว้ ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ง่ายมากนะครับ แค่คุณเข้ามาเสียเวลา สอง นาที กดไลค์ กดติดตามเขียนคอมเมนต์แค่นั้นเอง คุณก็ได้รับ ไอ ดี ไปแบบฟรีๆแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาร่วมเล่นกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าช่องผมเหงาเหลือเกิน <laughs> แล้วทำไมกูพูดเสียงสุกูไม่ดู
You should really bring the Knights of Favonius with You next time.
อีกแล้ว ครับลูกพี่ อันเนี้ยคือกิจกรรมแรกของผม ผมก็เลยแจกเออเป็นตัวเริ่มต้นเล็กๆก่อนสักสองตัว และหลังจากเนี้ยมันจะมีอีกกิจกรรมมากมายเลยที่ผมอยากจะทำกับเกมเกนชินเนี่ยนะ และแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าใครไม่ได้ ไอ ดี ไปก็ยังมีอีกอีกหลาย ไอ ดี เลยที่ผมอยากจะแจกให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็จะมีตั้งแต่รหัสเล็กๆไปจนถึงรหัสใหญ่ๆเลย ไม่แน่ไอตัวนี้กูอาจจะเอามาสุ่มในสักวันก็ได้
I still have a lot to do at the guild. How about you take a rest while I go back?
เมื่อไหร่จะถึง เวลาสักที นี่ผมรอมาสุ่มมาสุ่มแบบเป็นอันดับแรกๆเลยนะเนี่ย ก็เลยมารอเลยแหมพี่แต้มกับพี่เสี่ยวเราจะไปแล้ว เกมนี้ทุกคนผมผมว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนที่ที่ดูคลิปเนี้ยน่าจะเล่นเกมนี้มาแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเกนชินเนี่ยเป็นเกมที่ดังมากในช่วงเวลาหนึ่ง และผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบตัวละครแบบ ตัวละครสไตล์เท่ๆหล่อๆสวยๆนะ โดยเฉพาะตัวละครแบบผู้หญิงเนี่ยเออน่ารักดีจังตัวเล็กๆตัวละครผู้ชายก็แบบโอ้โหเท่อืมแล้วแบบตัวละครผู้ชายสูงๆเนี่ยอย่างเท่เลยอ่านายน้อยเราก็เท่เหมือนกันนายน้อยนี่อย่างเก่งเลย แต่ใน ไอ ดี นี้นายน้อยยัง C ยัง ซี หนึ่ง ซี สอง อยู่เลยมั้งเนี่ย ตัวนี้เป็น ไอ ดี ที่แบบที่ผมเอามาเล่นคั่นเวลานะ คือแบบเอามาแบบตาม quest กิจกรรมว่างๆอะไรอย่างนี้เฉยๆอะไม่ใช่ ไอ ดี หลักหรอก เพราะผมยังมี ไอ ดี หลักอีกสองตัว แต่วันเนี้ยถ้าได้ฮูเต๋า ซี หนึ่ง บวกประจำตัวเนี่ย น่าจะเป็น ไอ ดี หลักที่เล่นบ่อยแล้วล่ะ ดูดิทุกคนตัวละครยังมีน้อยอยู่เลย แล้วก็เวลหกสิบนะเนี่ยเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาสักทีนะหกนาทีแล้ว เอาเป็นว่าเรารอไปจนถึงนาทีสุดท้ายกันเลยดีกว่า มารอเลยแล้วกัน ไม่แน่นะสักวันหนึ่งผมอาจจะแจก ไอ ดี นี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนครับ เอ่อ ต่อให้พลาด เอ่อ กิจกรรมครั้งนี้ก็ยังมีครั้งหน้านะครับ ผมจะทำเรื่อยๆ กิจกรรมแจก แจก ไอ ดี เนี่ยไม่ต้องห่วง สามารถมากดติดตามทิ้งไว้ได้เลย ถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากได้ ไอ ดี เฉยๆ หรือมาดูคลิปแล้วชอบใจชอบใจก็สามารถคอมเมนต์สนุกสนุกพูดคุยกันได้นะครับ ช่องนี้เล่นเกมไร้สาระอยู่แล้ว <laughs> ขนาดเล่นเกนชินบอกเลยว่าต่อให้ผมเล่นเกนชินผมก็คงไม่มีสาระหรอก
Revealed in the next volume?
จะมาแบบหาว่าอุ้ยทำยังไงตัวละครนี้จะเก่งตัวละครน่าจะเก่งไปดูช่องอื่นเลยครับ <laughs> เพราะช่องนี้อาจจะไม่มีสาระมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละไม่ต้องพูดมากละเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นรอเลย ผมรอกดเลยอะคือมันเปลี่ยนหน้าเป็นสีแดงปึ๊บเนี่ยผมกดปั๊บเลยทันที เอ๊ะเรายืนถูกที่หรือเปล่า นะ
Guess we can rest a bit.
นี่นี่นี่ต้องยืนตรงนี้ มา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  อ้าวศูนย์นาทีแล้วศูนย์นาทีแล้วมาแล้ว มาแล้วมาในอีกห้าสิบกว่าวิใช่ไหมมันต้องรีป่าวะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรีมาแน่นอนเปลี่ยนปึ๊บ ใช่ไหมเขาบอกว่าจะมาวันนี้ใช่ไหมวันที่เจ็ดตอนห้าโมง ไม่ใช่ว่ากูมาอัดผิดวันนะ <laughs> เอาละผมจะเป็นสิบโลแรกของการสุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูเลย เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาที่ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นว่าจะทันหรือเปล่า คือถ้าเกิดคนอื่นกดกล่องบางทีคนอื่นอาจจะได้ทองก่อนไงเออเราต้องไปตัดหน้าเขา จะมาแล้วจะมาแล้ว ไม่มาสักที <laughs> นี่รอนานแล้วเนี่ย เอ๊ะหรือต้องรี รีหรือเปล่า อ้าว อ้าว คืออะไรคือต้องรีเกมเหรอ เฮ้ยมาแล้วกดปึ๊บ <laughs> ว้าวไปเลยสิบโลแรก อืม อาวุธ อาวุธเกลือ ได้ว้าฟาโว ข้ามไปเลยแล้วกัน ไปสิบโลต่อไปปึ๊บ โอ้โหยังไม่ทองอีกเหรอยี่สิบโลแล้วนะ อ่าข้ามไปเลยข้าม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 กดข้าม ว้าได้ซึงเอ่อซิงชิวมา ไปกดไป ทองแน่นอนอือหือมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทองอะไร ทองอะไรอุ้ยอย่าม่วงอย่าม่วงมาสิ อะ <laughs> โอ้ยเจ็บใจ หู ร้อยโลจะได้ไหมเนี่ย น้องฮูเนี่ย ไป โอ้โหเกลือเกลือนี่ข้ามเลยเกลือ ไปอีกยี่สิบ อือหือม่วงจ๋ามาเลย สามสิบไป อือหือม่วงจ๋าอีกแล้ว โอ้สิงชิว ไปสี่สิบอือหือมาเหอะทองทองทองอืม คลิปนี้น่าจะจบเร็วนะเนี่ย <laughs> ไปห้าสิบอืม โอ้โห อย่าบอกนะ สุดเลยอ่ะสุดปอกเลยเหรอ นี่ยังไม่ได้อาวุธเลยนะเนี่ยสุดปอกเลยเปล่า โอ้โห โอ้เหลือสิบห้าโล ไป อือหือสุดครับ สุดจริงๆเหลือห้าโลไม่เป็นไร เรายังมีสิ่งนี้อยู่ <laughs> เรายังมีสิ่งนี้อยู่ อ่ะแลกได้ อีกเท่าไหร่สิบห้าโลโอ้ยน้อยจัง อ่ะแลกอันนี้มาเลยไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะสลัด สลัดเกลือออกไปก่อน อืม สลัดเกลือออกไปแล้วมา โอ้โหทอง ขอฮูเต๋าสองตัวได้ไหม ได้ไหมเพราะมันการันตีอยู่แล้วยังไงก็ได้ฮูเต๋าอะแต่ว่าขอสักสองตัวได้ไหม เออโลที่สามแล้ว สี่โอ้โห สี่แล้วอะ ฮูเต๋ามาแล้วสี่ห้าแล้วหก ฮูเต๋าอีกตัวหนึ่งมาอ่ะเจ็ด แปด เก้าโลสุดท้ายของฮูเต๋าอีกตัวได้ไหม โอ้โห เสียใจอ่ะ หรือว่าเราไม่ได้เลือกอาวุธไว้วะ <laughs> แน่เลย รีบจัดไม่ได้เลือกอาวุธน้องก็เลยไม่เลือกเรา โอ้โหฮูเต๋าตัวเดียวเอง ไม่เป็นไรยังเหลือตู้อาวุธอีกเดี๋ยวผมไปหาเพชรมา และตัวนี้แน่นอนครับต้องสุ่ม อ่า ได้ซิงชิวมาก็โอเคละ โอ้โหเฮ้ย ซี หก เลยเหรอเอ้ย ซี ห้า แจกอะไร อะไรนักหนานี่ <laughs> ยังกวง เย้นะน้องฮูเต่ามาแล้ว ไม่มีอาวุธเลย <laughs> อาวุธอย่างลด โอเคตรงนี้นี่บอกไว้ก่อนเลยว่าจะไม่ใช่ที่ที่ผมจะมาสุ่มอีกต่อไป เดี๋ยวไอ้ เอ้ยเดี๋ยวผมไปเปิดตัวที่ผมจะแจกก่อนดีกว่าโอ้แต่เกลือตัวนี้เกลือจริง เอ๊ะหรือไปเปิดตัวหลัก เออไปเปิดตัวหลักให้ดูอีกรอบหนึ่งดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดตัวหลักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ตัวหลักผมอีกตัวหนึ่งนะซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกับตัวนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้เติมอะไรเลยนี่มีตัวละครแค่นี้แต่ไม่มีอาวุธ แต่ครั้งนี้เราจะมาสุ่มเอา นี่น้องคูเต๋า มีหกสิบห้าโล ซื้อไม่ได้ละ โอเคมา เอ๊ะเดี๋ยวเปลี่ยนที่หน่อยเออตรงนี้แหละมา เราเลือกน้องฮูเต๋าเอาไปเลยตัวนี้มีการันตีนะยังไงก็ได้ฮูเต๋าอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่ได้ภายในสิบโล โอเคกดข้ามไปอู้ดาบอันนี้ก็ดีนะเนี่ย ดาบที่เอาไว้ใช้กับซิงชิว เอาละมาแน่นอน <coughs> ทองมายังไม่ทองอีก ยี่สิบโลแล้วนะเนี่ย อ่ะอันนี้มาแน่นอน ฮึบ อือหือมาแล้วฮูเต๋าฮูเต๋า ขอสักสองตัวได้ไหม เห็นคนอื่นเขาได้แบบว้าเห็นคนอื่นเขาได้แบบสองตัวติดเฮ้ยเฮ้ยได้สองตัวติดเฮ้ยวู้ โอ้โห นี่มันผลของไอดีหลักใช่ไหมเนี่ยโอ้ยได้เดอะเบลเอามาทำไมเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหแต่ ได้หูเต๋าสองตัวติดทุกคน ไอไอดีเมื่อกี้ไม่ได้แต่ตัวแต่ตัวนี้ได้ โอ้โห ถ่ายรูปแป๊บ อือหือทุกคน โคตรดีใจเลย ตัวนี้ไม่มี จงหลีด้วยนะเนี่ยเอาละ เราไปสุ่มตู้อาวุธกันต่อเลย เอ๊ะตู้อาวุธคราวที่แล้ว กิโลนะหนึ่ง สองอุ้ยดีใจมากอะทุกคน โอ้ยทำไมไม่ออก ไอ ดี เมื่อกี้วะอยากได้ ไอ ดี เมื่อกี้มากกว่าแต่ไม่เป็นไรโอ้อันนี้สุ่มไปแปดครั้งแปดถ้าสี่สิบ สี่สิบเองเหรอ อ่ะ สี่สิบอุ้ยตรงนี้ก็พอดีเลยดิใช่ปะ ขอให้ได้โฮมาเถอะนะ ฮึบอือหือมา ห้าสิบ โอ้ได้ดราก้อนเบนมาด้วย ไปหกสิบ อุ้ยทอง ทองมันจะเป็นทองอะไร โอ้โหหอกหอกเปิดมาต้องเป็นโฮมาแน่นอนเออ ไม่มีสมุดเวทอะไรทั้งสิ้น โฮมาโฮมาโฮมา อันที่สี่ละอันที่ห้ามาแน่นอนบึ๊บโอ้โหตกใจตกใจสีม่วงสาระ มาอีกอันหนึ่ง ฮึบ โอ้โห ทำไมต้องธนูด้วย <laughs> นี่ต้องเร่งหาไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย ไอ้อันเนี้ยแต่ไม่เป็นไร ยังมีอีกหลายชิ้น อืม มีแค่แปดลูกเองเหรอ ไม่อยากสุ่มเดียวๆเลยเฮ้ยโอ้โหยังเหลือยี่สิบสาม งั้นก็ไปเลย อืมม่วง เอาละสิบโลสุดท้ายจะได้โฮมาไหมนะ โฮมา จัดมาจัดมาโอ้โห โอ้ได้ละ เนี่ยมีคนเคยบอกผมนะว่า เออ จะแทงสวนนะให้แทงตรงๆไปเลยพอทุกครั้งที่ผมแทงตรงๆอ่ะ ให้อาวุธที่ตรงกันข้ามมาเสมอเลยไอ้วิถีแห่งเทพเนี่ย คืออะไรเนี่ยโอ้โห โหเสียดายมาก แต่ไม่เป็นไร โหผมไม่เคยได้แบบตัวละครแบบ ตัวละครแบบสองสองตัวติดแบบนี้เลยนะเนี่ย คือทุกตัวของผมอะไม่มีกลุ่มดาวเลยหมายถึงตัวห้าดาวอะเนี่ยฮูเต๋าเป็นตัว limited ตัวแรกที่ผมมีดาว <laughs> ไปดูได้เลยเนี่ยอายากะคาซึฮะเงี้ยมิโกะ ไอ <laughs> ไรเดนไนดะ ทาตาเกียคีเนี่ยเห็นนะ ไม่มีเลยนะไม่มีกลุ่มดาวเลย ฮูเต๋าเนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่ผมมีกลุ่มดาวโอ้โหโคตรดีใจแล้วกลุ่มดาวฮูเต๋าอย่างดีอ่ะกลุ่มดาวแรกเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเร่งหา <laughs> เร่งหาเพชรแล้วก็เอาไอ้นี่แล้วกันนะโฮมาตอนนี้น้องใช้ดราก้อนเบลนไปก่อนนะ อ่ะ สลับกับเซียงหลิงเนี่ยแหละ <laughs> แล้วอาวุธประจำตัวก็ไม่มีเลยไม่มีอาวุธของใครเลย เดี๋ยวได้อาวุธชิ้นแรกเลยเนี่ย <laughs> ของเย่หลันด้วยนะ เออแต่ก็ ใช้ได้เยอะ อืม โอเค เดี๋ยวผม ไปดูในนี่แล้วกัน เดี๋ยวผม พาไปดูตัวที่ผมจะแจก นี่นะครับทุกคนเป็นตัวที่ผม จะแจกนะครับ เนี่ยเห็นนะทุกคน คือแบบเป็นตัวที่แบบผมเอามาสุ่ม <laughs> เป็นตัวที่ผมสร้างมาสุ่มแล้วแบบผมก็คิดว่าเออไหนๆก็ไหนๆละเอามาแจกให้กับคนเล่นละกันสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นหรืออยากเริ่มต้นเล่นหรืออยากจะเอา ไอ ดี ไป ไปเล่นแบบชิวๆอะไรอย่างนี้เดินฟาร์มอะไรก็เอา ไอ ดี นี้ไปได้เลยนะครับผมสำหรับ คนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ
Relax.
เอ๊ะจำได้ว่าตัวนี้มี นูเอล ซี สี่ ด้วยเห็นนะโอ้โห รับไปเลย ละมุด ซี ศูนย์ กับนูเอล ซี สี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูอีกตัวกันดีกว่า นี่แล้วผมก็จะแจกตัวนี้ตัวละมุดขี้จิงขี้ฉิงหรือขี้เคอฉิงเคอจริง สักชื่อหนึ่งอืมเนี่ยแหละสองตัวนี้เป็นสองตัวทองนะครับซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยมีตัวไหนมีกลุ่มดาวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแจกแล้วค่อยไป ดูเอาเองแล้วกัน
Relax.
มัน จ้ะ <laughs> แหมแลบลิ้นใส่ด้วยนะ สองตัวนี้นะครับทุกคนสามารถร่วมกิจกรรมอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นเอ่อตรงต้นคลิปได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมทวนใหม่แล้วกันคือ ง่ายๆเลยไม่ถึงสองนาทีก็ลุ้นรับ ไอ ดี ฟรีๆไปเล่นกันได้เลยนะครับกติกาการรับ ไอ ดี ที่แจกก็คือ หนึ่ง กดไลค์คลิปนี้หรือคลิปใดก็ได้ในช่อง YouTube กุ้มกิ่มเกมนะครับ สอง กดติดตามช่องกุ้มกิ่มเกมและคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ไม่หยาบคายไว้ใต้คลิปนี้และสามคือ จบแล้ว รอวันประกาศผลได้เลย ซึ่งประกาศผลวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีสองพันห้ ร้อยหกสิบหก หรือวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ ตอน ห้าโมง ก็คือปิดรับกิจกรรม แล้วก็สุ่มเลย ซึ่งผมจะทำคลิปสุ่มด้วย แล้วก็ทำคลิปประกาศ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปเล็กๆ ที่ผมทำนะครับ ประกาศตอนประมาณ ห้าโมง เอ๊ะ หรือว่าไลฟ์ดี เอ๊ะ แต่ว่าถ้าไลฟ์มันก็เยอะยุ่งยากเกินไปเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำคลิปสุ่มแล้วกัน แล้วก็สุ่มคนไหนก็จะได้คนนั้น มีรางวัลทั้งหมด สอง รางวัลนะครับ ได้แก่ละมุดเริ่มต้นนูเอล ซี สี่ อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ละมุดเริ่มต้น แล้วก็มีขี้ฉิงนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนะครับจะไม่ติดยูส ไม่ติดเมล ไม่ตั้งเกิด แล้วก็ไม่ติดอะไรเลย เป็นสภาพมือหนึ่งสุดๆ ที่ผมเล่นเองกับมือนะครับ เอ่อ ขอส่งท้ายนะครับ คือผู้ใดก็ตามที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ไม่ต้องเสียใจเพราะกิจกรรมแจก ไอ ดี ของเรายังมีอีกเพียบเลยในอนาคต เพราะฉะนั้นรอติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ แล้วเวลามี ไอ ดี แจกทุกคนจะได้ไม่พลาดร่วมกิจกรรมสนุกสนุกด้วยกันนะครับผม ไม่แน่ไอตัวที่สุ่มวันนี้อาจจะเป็นตัวที่แจกในวันหน้าก็ได้ <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องGumgimGame ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ นี่ลอยสักทีหนึ่งละมุดอย่างเท่เลย แต่ตัวหลักไม่มีละมุดนะ แต่เอาละมุดมาแจกเพื่อนๆ <laughs> โอเค บ๊ายบาย